ชมบอลลูนนะคะ ในงานค่ะถ่ายรูปใกล้ๆได้นะคะ
เรื่อยๆ เออแม่ค้าน่ารัก อย่างนี้โคตรเกี๊ยว ส่วนมากต้องมี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินค่ะนะครับช่อง Walk by Pinnee ได้ไปกับพิณณี่วันนี้พามาศูนย์ราชการอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ท่ามกลางภูเขา นั่นก็คือศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ว้าว ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ พินพามาลุยงานแฟร์ที่อยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดพังงาส่วนนี้ แต่ก่อนศูนย์ราชการจะอยู่ในเมืองกว่านี้นะคะ นี่เขาแยกออกมาตรงเส้นบายพาส นี่ค่ะป้ายงานที่เราจะพาไปตะลุยกันวันนี้ วันนี้ถือว่าข้ามถิ่นนะมางานแฟร์ข้ามจังหวัดมาเป็นแบบพันกิโลแล้วเนี่ย ปลายฝน ต้นหนาวชมดอกไม้ กลางแสงไฟใต้บอลลูนประจำปีหกเจ็ดงานมี ยี่สิบแปด ตุลาก็คือวันนี้ถึง ห้า พฤศจิกายน ณ ศูนย์ราชการพังงาศาลากลางพังงา ศิลปินดังคับคั่งวันนี้มีอนัทพรุ่งนี้มีพัทลุง แล้ววันที่สามสิบเอ็ดมีวงไม้มอมแมม มีสามสิบวงอสูรน้อยอ่ะมีวงกลมด้วยวงแทมเบอรินวงกางเกงก็มา วงเมทัล ตอนนี้เรามาเราจอดริมถนน ไม่รู้หาที่จอดตรงไหน ถือว่าในฐานะของเราที่เป็นนนทบุรีแล้วเราก็ ฉีกมาข้ามถิ่นมางานแฟร์ที่จังหวัดพังงานี่ก็ถือเอามาว่าเอาบรรยากาศมาเก็บ อ่ะนะใครอ่ะ อันนี้เดินมาจากข้างนอกที่เห็นแล้วก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ อยู่ชิดติดถนน แล้วเขาก็เอามาแบบเยอะเยอะมาก เมื่อคืนผ่านมาตอนช่วงนี้กลางคืนเขากำลังขนของลง ถ้าใครที่อยู่ละแวกนี้ก็คือมาเที่ยวได้ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้ให้เลือกสรรเยอะแยะเลย เอาทำไมเป็นไดโนเสาร์ โอ้ยตรงนี้เป็นแถวของเด็กเล่น แปลกอ่ะ เพราะปกติส่วนมากนะแถวนนท์เราอะเนาะที่เราอะเขาไม่มีนะมาขับไดโนเสาร์แบบเนี้ย ดูดิเขาเป็นไดโนเสาร์สวนสนุกเป็นไดโนเสาร์ แบบเก๋ปะล่ะ เอ้ยน่ารักดีเห็นไหมดูเขานั่ง ขี่มอขี่ไดโนเสาร์เดินได้ด้วยล่ะเออ
อันนี้บอลลูนของเรานะคะ เตรียมตัวพร้อมแล้วเพียงแต่ว่าขอรอลมให้นิ่งอีกสักนิดนึงนะคะ
ความเก๋ของพังงาเนี่ยเขาจะมีทำเลภูมิทัศน์ที่อยู่หน้าภูเขา
เนื่องจากว่าบอลลูนของเราเป็นบอลลูนลมร้อนนะคะ
ชิงช้าสวรรค์
เป็นการใช้ไฟนะคะ เผาอากาศในถุงบอลลูนให้ร้อนเพื่อให้มีแรงยกขึ้นไปบนฟ้านะคะ
อ๋อเขายังไม่ได้ปล่อยบอลลูน
เดินชมชิมช็อปนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในงานของเรานะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้มีอะไรรองท้องเนาะ
ต้องไป survey ข้างในก่อนเนาะเข้าไปข้างในก่อนเออ
ของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมารอชมบอลลูนของเราเราจะยิงยาวๆเลยค่ะจนถึงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเลยนะคะ
อ๋อ เราใจร้อนอ่ะจอข้างนอกเลย
ไม่ต้องห่วงนะคะ เราขึ้นให้ทุกท่านได้ชมแน่นอน
บอลลูนเขายังไม่เป่าเพราะก็ต้องรอกระแสลมก่อน โอ้นี่ไงที่จอดรถเข้ามาได้ โอ้ยเอานี่ไปทุกภาคแล้วถ้าจริงๆอ่ะเนี่ยเจอละกาไก่ฉีกหมี่คุก อ้าวเขาก็เหมือนงานแฟร์ของเรานี่เรากำลังมาอยู่งานแฟร์ที่ภาคใต้นะ มาให้ใต้ เขาก็ทำใหญ่ๆนะแล้วก็มีป้ายแบบ ร้านดังใน TikTok เงี้ย ว้าวดูนั่นน่ะ น่ากินโอ้ แต่บางยี่ห้อนะเป็นชื่อเป็นไม่คุ้นหรอกเขาอาจจะวิ่งแถวงานแถวภาคใต้ แต่ว่าลักษณะของอาหารนะคือคล้ายๆกัน เฮ้ย มีเด็กๆน้อยๆน่ารัก เขามาหาผู้ใหญ่ใจดีโอ้ย เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีเราเป็นสูงวัยใจดีเฮ้ย เฮ้ยเป็นน้ำองุ่นเคียวโฮอ้วน น้ำลำไยเมื่อวานก่อนแวะบ้านลาดแล้วก็ชิมน้ำลำไยเขาหูชอบ นี่ครับชื่องาน ชมดอกไม้กลางแสงไฟใต้บอลลูน โอ้ หือ อ๋อใช่ตรงตรงส่วนกลางของหน้าการแสดงก็มีบ้านบ้านบอลบ้านลม ชิงช้าสวรรค์แล้วเขาก็มีรถไฟแล้วก็ที่จุดไฮไลท์ก็คือรอบอลลูนมา เดินอิงทางซ้ายเราก่อน ลักษณะเขาทำเป็นโดม เหมือนทุกแฟร์ที่เราผ่านเพราะว่าเวลาฝนตกอ่ะ มันจะได้ไม่เปียกเพราะว่าพังงาฝนตกแทบทุกวันกลางคืนก็ตก นี่มีบ้าบิ่น นี่เป็นทอดมันคือทอดมันดิน่ากินเลยอ้อ หอมมากอันนี้ไก่ย่าง เนื้อดำโคราช ใช่อันนี้ปลาเส้นระเบิด เพราะส่วนมากเขาต้องมีฮาลาลด้วยนะอ้วน ส่วนมากต้องมีฮาลาลเพราะว่าเป็นชุมชนผสมมุสลิมอุ้ยนี่น่ารักอ่ะอ้วนนี่น่ากินอ่ะ อันนี้เอาไม่เคยเห็นตรงนั้นมันม่วงเอาหน่อยดิ ต้องสิบชิ้นเลยเหรอ ห้าชิ้นเลยได้ไหม อ้วนเอาเลยได้ไหม เอาก็เอา เหรอ <laughs> ซื้อเลยซื้อเลย เอาห้าชิ้นนะคะ
จ้าเอาเป็นแป้งรวมนะคะ
เอาบ ผสม
เอา dip ด้วยไหม มี dip นมสดกับช็อกโกแลตค่ะ
ไม่
ค่ะ แต่ในกล่องไม่มี dip ให้นะคะ dip ต้องซื้อนอกค่ะพี่
เอาไม่เป็นไรแต่มันมันต้องจิ้มด้วยเหรอหรือมันไม่ต้องจิ้ม
ใช่ค่ะ ต้องจิ้มค่ะ
เอากำไก่ นี่เป็นรสอะไรอะคะ
มี dip นมสดกับช็อกโกแลตค่ะ
เอานมสดก็ได้
หกสิบบาท
เท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ ค่ะ
ขอมาถ่าย เขาก็จะเป็นเหมือนมันม่วงมีอยู่ข้างในอย่างเงี้ยสีม่วงแปลกดี อันนี้ไม่เคยเห็น เราก็พาแวะมาดู เดี๋ยวต้องเอาไปชิมลอง จริงๆไม่ได้อยากจะกินขนมพวกนี้แต่ มันม่วงไม่เคยเจอ มาไม่เห็น หรือมาเห็นจะเป็นสีขาวๆนี่อีโคตรเจียว ร้านใหญ่ใน ติ๊กต็อก งานใหญ่นะ งานมีวันนี้ยี่สิบแปดตุลา งานมีถึงห้าเอาใหม่ งานยังมีหลายวันนะคะวันนี้วันแรกยี่สิบแปดตุลาถึงห้าพฤศจิกา ใครอยู่ละแวกนี้พังงาหรือจะผ่านไปภูเก็ตแวะเดินเที่ยวได้แต่เท่าที่พี่สังเกตจะไปเข้าใจว่าพังงาเป็นจังหวัดเล็กๆนะแต่เมื่อกี้พี่ไปตลาดที่จตุจักรพังงาที่มีเฉพาะวันจันทร์อ่ะ อันนั้นคนก็เยอะแสดงว่าจริงๆแล้วพังงาเป็นจังหวัดที่มีผู้คนอาศัยอยู่ระดับหนึ่งเลยเพราะเข้าใจว่าพังงาเป็นจังหวัดผ่าน แล้วก็จะไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ย อ๋อ นมนางยักษ์ก็มาดูดินมนางยักษ์ อันนี้ก็ไม่เคยลอง เออ คือถ้าเป็นแถวบ้านเรานมนางยักษ์คิวจะยาว อืมยาวไหมเมื่อกี้ เออ สินค้าที่ขายได้เท่าที่เห็นก็จะ feel เหมือนงานกาชาดเราเนี่ยแหละค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะแล้วการงานร้านใหญ่ อ๋อข้างในเขาทำเป็นเวทีเดินอยู่ข้างใน อ่าน้องหมูเด้ง น้องหมูเด้งรันทุกวงการแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้วันแรกให้โอกาสเขาหน่อยแล้ววันแรกที่ฝนไม่ตกเนาะ อ่าเป็นเวที ส่วนข้างในก็ไปนั่งทานได้ โอ้ยเวทีเขาก็ทำสวยนะ ถ้าเห็นข้างหลังนี่เป็นข้าวหมกไก่ข้าวขาหมูค่ะแล้วก็เป็นขนมจีน เข้าไปไหมเข้าไปไหมไม่เข้าแล้วตรงนี้ขอยนั่งทานได้ ทิชชู่เปียก เอาปะล่ะ มีร้านมือถืออยู่ในสุดเลย ร้านรองเท้าคนเยอะเหมือนกัน มันอยู่ร้านข้างในในก็ต้องรอคนเข้ามาซื้อ เดี๋ยวเขามีขายแบบไฮโซด้วยอ่ะเป็นร้านไดฟูกิชุมพรนู้นอะไรไดฟูกุชุมพร นี่เกี๊ยวปลาก็มา หมูทอดไม้ละสิบบาท คือตอนแรกอ่ะหรือว่าในลักษณะพฤติกรรมของผู้บริโภคก็คือเขาจะต้องเดิน survey ก่อนว่ามีอะไร นี่อันนี้นมนำยักษ์ก็มีอ้วนแต่เป็นซุ้มเล็ก โอ้ ไอ้นมนางยักษ์เนี่ยมันเริ่มมาจากระยองนะแต่ว่ากำลังมากำลังฮิต ฝั่งร้านก็ยังไม่ตั้ง ผัดไทย โรตีกรอบ ผัดไทยยี่สิบบาทอ่ะอ้วน เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมเออ
ไอ้โรตีกรอบแล้วใส่หน้าเป็นหน้าในข้างใน
เหรอ เออโรตีกรอบพัฒนามีเป็นหน้าหน้ารถหน้าดีกุ้ยช่ายปัตตานี อ่ะถ้าถ้าคุณอยู่นนทบุรีคุณจะได้กินไหมล่ะกุ้ยช่ายปัตตานีอ่ะเออ นี่ไงอ่ะเราเจอ บ้านทำคอนเทนต์แล้วบ้านทำคอนเทนต์ไงนมนางยักษ์เออ เป็นอย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยลองนะแต่ยังไม่อยากลองอันนี้ ข้าวหลามก็มี มาดามแพร อุ้ย โอนจะมีเขาไฟเอ๊ะจะมีงานกาชาดแล้วอ้วนจะมีงานอะไรวะกาชาดที่ลุมพินีอ่ะเออนึกถึงนมแต่ก่อนไปงานกาชาดลุมพินีแล้วกลับบ้านห้าทุ่มหกทุ่ม เนี่ยเจ๊แพร โอ้โห โหดูความทำร้านแบบอลังการมาก อ๋อนี่ไงโดนัทญี่ปุ่นนี่ไงส่วนมากเราจะเจอโดนัทอย่างเงี้ย แถวบ้านเราแต่เมื่อกี้เราซื้อเป็นโดนัทมันม่วง นี่เหมือนเขาเก็บเฮเด ว่าชยาภานี่ของดิฉันหรือเปล่าเนี่ยชยาภา <laughs> เขาเก็บชยาภา <laughs> นี่เกี๊ยวกุ้ง นี่เดินง่ายแล้วก็มีของแบบ แปลกตาสำหรับปีนี้ก็คือแบรนด์อะ branding ของเขามันไม่ใช่เหมือนของแถวบ้านเรา แต่ลักษณะอาหารนะขายขายขายกันค่ะ
ติดต่อคุณหนึ่งโทร ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง ศูนย์
เหมือนอยากกินโดนัทมันม่วงอะโอกินาว่า กินให้ดูเลยอ่ะอร่อยเออ พวกนี้เอาน้ำลำไยปะล่ะ แต่อ้วนบอกอ้วนจะกินอะไรอะคะ โอ้อ้วนแสงไฟ อันนี้เดินมาจากในซูมนี่จะเสร็จแล้วนะ นมัสการค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียน
ถ้าวันเดียวแล้วเดินหลายแฟร์
เดินผ่านไปผ่านมานะคะสนับสนุนพวกเราได้นะคะโรงเรียนอยู่นะคะวิทยายนสีชมพูค่ะ
ว่าทำว่าทำ นี่ ครับ เจ้าหน่อย เด็กเขากล้าแสดงออกเราต้องสนับสนุน เออ เออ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  เออ อย่างเงี้ยเรามันเป็นรสชาติของการมาเป็นเป็นนักเรียนอยู่ในสถาบันศึกษา เออ น่ารักดี โรงเรียนอะไรไม่รู้จัก
ดีบวกพังงา
อ๋อดีบุก โอ้ยปลาหมึกน่ากินบางต้อ นี่ปลาตังโกะแบบยาวๆอ่ะดูดดูดเผื่อมั้งค่ะดูดมั้ง
ไม่มีน้ำยังไม่มีน้ำ
เฮ้ยอ้นเอา original เหรอ เฮ้ยอร่อยอร่อย
ตรงไหน
โอ้นี่ไก่ย่างเจ๊น้อยดูตับดิ
ตรงนู้นจะเอาฟาง
ตับว่ะให้ดูตับก่อน
จะเอาฟาง
ที่ขาดไม่ได้เลยมีแมลงทอด เฮ้ยไข่ปลาทะเลน้อย อืม ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ขายของเหมือนกันอุ้ยมันมีฝรั่งดีหรอขายเคบับอ่ะ อุ้ย พ่อหนุ่มตุรกีทำให้ใจสั่น <laughs> อ๋อตรงนี้นั่งทาน
นี่ต้น
ใช่ตรงนี้
อ้าวมันเป็นต้นตำรับ
ใช่ครับเป็นตุรกีจริงๆมาขายเคบับหล่อเชียว เฮ้ยโตเกียวอย่างเงี้ยเห็นเยอะมากเลยว่าโตเกียวด้วยเขาใส่ถุง
อุ้ยกินบ่อยแบบนี้
โอ้ ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ค่อยเห็นแถวนนท์ไง
คนนนท์เขาไม่ชอบกินอย่างนี้
อุ้ยดูไก่กอแลดิ อ๋อตรงโซนตรงเนี้ยคุณซื้อแล้วคุณก็นั่งทานได้เลย
ตรงกิน
เออโหกุ้งสวยอะน่ากินอะ สีสวยอ้วน
ที่หมูพวงยังมีเลย
หมูพวงปลาร้าอะสิ คืออยู่ภาคไหนคุณก็ได้อะคุณก็มีความที่กินอาหารในทุกภาค
เนี่ยไส้กรอกอีสานมา
เออเว้ยเฮ้ย ไส้กรอกอีสานทำแบบอลังการมากดูดิ
อ๋อลูกชิ้น
อืม
เอาเครื่องมาโชว์
เออลูกชิ้นปั้นสด โอ้ยตรงนี้นั่งแล้วบรรยากาศดีมากเลยตะวันกำลังทอแสง กำลังจะย้อยลงกับพื้น
พอๆกับที่นู่นเลยเนี่ยมีทุกอย่าง
นี่ไงไข่ปลาตาเดียวทอดขมิ้น
มีไข่ปลา
เอาหน่อยดีอ้วนเหรอ อ๋อมันต้องเป็นชิ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ปลาเหมือน เหมือนที่วันนั้นไงที่ขายไข่
อ๋อไข่ไก่ ไม่อยากลองเป็นแว่นๆไงแต่แต่ตอนนั้นเราที่เป็นงานเดือนสิบเราถือเจอยู่นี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 ่ไข่ปลานี้ต้องลองเออ หอยทอดดีน่ากินเอาหมดแล้วจริงๆไอ้ร่มแดงเหลืองขาวๆเนี่ยแหลมๆเนี่ย มันมีหลายอันนะแต่ว่าคนคนมาออกเอาเนาะพ่อค้าแม่ค้ายัง
น่ะเปิดพื้นที่จองน่ะ
ยังไม่ครบ นั่นนะคะเนี่ย ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะแล้วอยู่ละแวกนี้อยากขาย มาได้ยังนับเหลือเหลืออะไรเต็นท์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยหกเต็นท์ตอนนี้หกเต็นท์ แล้วมีฝั่งนี้ด้วย จะมีฝั่งนี้ตรงนี้ออกไปแล้วลมดีตรงนี้เขาก็ตั้งอีกเนี่ย เนี่ยอีกกี่เต็นท์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ฝั่งนี้ก็ไปยี่สิบเต็นท์อะ ถ้ามาขายได้นะเนี่ย ได้อีกหรือเขามีคนจองเพราะน่าจะมีคนจองเพิ่ม บรรยากาศดีมากขออย่างเดียวอย่าตกเพราะถ้าไม่ตกเนี่ยมานั่งทานอย่างเงี้ยโหชิลมากเลย feel เหมือนอยู่ริมทะเล เอาอ้วนเนาะ ถ้าฝนไม่ตกอะนั่งทานได้สบาย โหงานเขามีวันมาเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้า ขอแค่อย่าฝนตก ก็พอค่ะ เออเอาก็ได้นี่ร้อนดีเออยี่สิบบาทมีไหมยี่สิบบาท บาทพอกินพอรู้ไง เอายี่สิบบาทเออ ค่ะ ดูวิธีหยอด เขาก็จะหยอดเป็นคำๆแล้วก็ ทอดไปเรื่อยๆโอ้ อันนี้ไม้หนึ่งเหรอ แม่ค้านะ วันนี้พินพาข้ามถิ่นมางานแฟร์ที่จังหวัดห่างจากนนทบุรีตั้งเป็นพันกิโล พามาให้ดูว่างานแฟร์ที่แต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างที่สำคัญงานแฟร์เขาก็เหมือนกันค่ะอาหารการกินเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือไลฟ์สไตล์และผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้ออาหารและก็มีกิจกรรมที่แตกต่างออกไป branding ของอาหารด้วยที่แตกต่างออกไปว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันไม่รู้จะมีโอกาสได้เก็บบอลลูนไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสกำลังฮิตเลยที่มีบอลลูนเป็นธีมของงาน เอาว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะกรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปวันนี้ bye bye แล้วค่ะ bye bye พังงาจ้า